ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์เสี่ยวมี่นะครับ วันนี้อยู่กับ Redmi Note 13 นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่รองรับสัญญาณ 4G นะครับ นี่คือเครื่องที่วางขายจริงเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาแกะกล่องพรีวิวชมตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลยครับ เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับกล่องเล็กนะครับทุกคน กล่องเล็กมีเข็มจิ้มซิมนะครับ มาให้เรา 1 อันเนาะแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้มีมาให้ 2 ฉบับนะครับ แล้วก็จะมีเคสนะครับ TPU มาให้เรา 1 อันนะครับ เคสเนี่ยเหมือนกันเลยกับตัว Note 13 5G นะ คือจะเป็นสีดำนะครับ สีออกเทาๆหน่อยเนาะ รอบนี้ต้องบอกว่าเคสเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างดีมากนะครับทุกคน นี่นะฮะเป็นแบบนิ่มนะ แนะนำว่าเวลาใช้งานนะครับ ตัวเครื่องของเราเนี่ยควรจะใส่เคสกันกระแทกกันจอแตกไว้ด้วยนะ ภายในกล่องใหญ่นะครับ ก็จะเจอกับตัวเครื่อง Redmi Note 13 นะครับทุกคน เรามาดูกันหน่อยว่าบนซองพลาสติกเนี่ยสเปคแจ้งว่ายังไงกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับชูมาในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับที่ได้ความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับได้เหมือนกันเลยกับตัว Note 13 5G นะ ในส่วนของหน้าจอนะครับมาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอ 120 Hz นะครับ ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full HD Plus นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ panel หน้าจอที่เป็นจอ AMOLED นะครับ ตัวนี้หน้าจอก็เหมือนกันเลยกับตัว Note 13 5G นะ ในส่วนของชิปเซตนะครับ มาพร้อมกับ Snapdragon 685 นะครับ แล้วในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่และการรองรับชาร์จเร็วเนี่ยเหมือนกันเลยกับตัว Redmi Note 13 5G ครับ ภายในกล่องใหญ่นะครับ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้มีอะไรบ้างนะครับมาดูกันหน่อย ชิ้นแรกเลยนะครับ เรามาดูกันที่อะแดปเตอร์กันก่อนนะครับอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ ในส่วนของขาปลั๊กจะเป็นขากลมนะ ส่วนชิ้นต่อมาจะเป็นสาย USB นั่นเองนะครับ ทุกคนจะเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ Redmi Note 13 นะครับทุกคนต้องบอกว่าสวยมากเลยนะ สีที่ผมได้มานะครับจะเป็นสี mint green นะครับก็คือสีเขียวนั่นแหละทุกคน ด้านหลังนะครับดีไซน์แบบสวยมาก ด้านหลังดีไซน์เป็นงานกระจกนะครับ มีความมันวาว สะท้อนแสงได้ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะไม่มีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับทุกคน มีวงกลมใหญ่ 2 วงนะ แล้วก็วงกลมเล็ก 1 วงนะครับ กล้องหลักความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช LED นะทุกคน ขอบของตัวเครื่องดีไซน์ได้บางเฉียบเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆ ของรุ่นนี้กันบ้างนะครับทุกคน ในส่วนของพอร์ตของเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากตัว Redmi Note 13 5G อยู่นะ ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเองครับสำหรับถาดใส่ซิมนะครับรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ Hybrid Slot นะครับคือคุณจะต้องเลือกเอาว่าระหว่าง 2 ซิมนาโนหรือ 1 ซิม 1 เมมครับ ต่อมาจะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะแล้วก็ตามมาด้วยไมค์สนทนานะครับตามมาด้วยลำโพงนะฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับมีลำโพงตัวที่ 2 มีตัว IR Remote นะครับแล้วก็จะเป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่เคสดูหน่อยนะครับดูซิว่าเวลาใส่เคสแล้วเนี่ยจะสวยจะหล่อหรือเปล่านะครับ นี่คือใส่เรียบร้อยแล้วนะ Redmi Note 13 นะครับพอเวลาใส่เคสแล้วจะหุ้มหมดทุกอย่างนะทุกคนจะเว้นไว้เฉพาะบริเวณกล้องนะครับแล้วก็แฟลชเนาะ นี่นะครับ ซึ่งพอเราใส่เคสไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลใจนะว่าเฮ้ยกระจกเลนของเราเนี่ยมันจะลายมันจะขีดข่วนหรือเปล่าเพราะว่าตัวเคสเนี่ยวงกลมรอบตรงนี้นะครับมันจะนูนขึ้นมานะคือมันจะอยู่สูงกว่าบริเวณกระจกกล้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวางไว้แบบนี้ รูดแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเลนกล้องเลนกระจกของเรามันจะเป็นรอยนะครับ ในส่วนของด้านบนเนี่ยก็จะเจาะตามรูเลยทุกคนนี่นะครับช่องเสียบหูฟังลำโพง IR Remote ตัวไมค์นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยไงแล้วก็ตัวปุ่ม power นะครับซึ่งเคสของเขาก็ถือว่าบางเลยนะทุกคนพอใส่ไปแล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่าตัวเครื่องมันหนาเลยนะ และนี่ก็คือหน้าจอของ Redmi Note 13 รุ่นรองรับสัญญาณ 4G นะครับโอ้โหต้องบอกว่าจอสวยมากทุกคนและขอบของหน้าจอนะครับต้องบอกว่ามันบางมากเลยนะ ถ้าเทียบกับในเรทราคานี้นะครับผมว่าได้ขอบจอบางขนาดเนี้ยคือมันดูดีมากนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะถ้าขอบจอจะบางขนาดเนี้ยจะต้องเป็นพวกเครื่องราคาหลักหมื่นแล้วไหม แล้วก็ขอบด้านบนนะครับก็ประมาณเดียวกันกับขอบด้านข้างนะไม่แตกต่างกันมากนะครับและที่ผมเซอร์ไพรส์ที่สุดนะก็คือขอบด้านล่างนี่แหละซึ่งมันหายากมากๆนะครับกับในเรทราคานี้ที่ได้ขอบจอด้านล่างบางได้ขนาดนี้นะครับส่วนการดีไซน์ของหน้าจอนะครับจะเป็นแบบ dot display นะครับก็คือกล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันที่ชนิดของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับชนิดของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ AMOLED นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสีสันสว่างสดใสดีมากๆนะครับ เวลาดูเอียงๆแบบนี้เป็นยังไง ก็ยังพอมองเห็นอยู่นะทุกคน มันไม่มืดซะทีเดียวนะ ซึ่งก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับมาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus นั่นเองนะครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอรุ่นนี้ได้มาที่ 395 ppi นะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยหน้าจอของเขายังมีการครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass 3 นะครับช่วยลดรอยขีดข่วนบนหน้าจอได้เป็นอย่างดีเลยครับ ในส่วนของอัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ รุ่นนี้มีมาให้เลือก 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือ 120 Hz ถ้าอยากจะประหยัดแบตเตอรี่ก็เลือกมาที่ 60 Hz ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีฟังก์ชันการสลับโดยอัตโนมัติมาให้เรานะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะเลือกมาที่ 120 Hz นะครับ มาดู feeling การไถหน่อยทุกคน 120 Hz นะครับ ได้ประมาณนี้ ก็ติดมือดีอยู่นะ ก็ถือว่าไหลลื่นดีเลยครับ มาดูกันหน่อยว่าแบ่งหน้าจอเป็นไงบ้างนะครับ ก็แบ่งได้นะ แบ่งเป็น 2 ส่วนแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นหน้าต่างลอยก็ได้นะ ผมจะทำเป็น 2 ส่วนละกันนะครับ ด้านบน Facebook ด้านล่าง YouTube เนาะ แบบนี้นะครับ ส่วนขนาดฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยผมว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะที่สามารถปรับขนาดตัวหนังสือได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับขนาดตัวหนังสือได้สูงสุดอยู่ที่ 6 ระดับนะครับ ซึ่งระดับที่ 6 เนี่ยก็ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่มากเลยนะ ผมว่า มองเห็นตัวหนังสือได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะครับ ซื้อไปฝากปู่ย่าตายายเนี่ยมองเห็นอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของ CPU นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 685 นะครับ ชิปเซ็ตขนาดอยู่ที่ 6 นาโนเมตรนะ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ มาพร้อมกับ Adreno 610 นะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันที่ผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ คะแนนรวมได้ไปทั้งสิ้น 370,303 คะแนนครับ ส่วนในเรื่องของ RAM เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 8 กิกนะครับ ขยาย RAM เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ 8 กิกนะ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ RAM ได้สูงสุดอยู่ที่ 16 กิกเลยครับ และในส่วนของ RAM จะเป็นแบบ LPDDR4X ครับ ส่วน ROM นะครับ รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 256 กิกนะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยเป็นแบบ UFS 2.2 นะครับ สามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ รองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์ครับ ส่วนในเรื่องของระบบ Security นะครับ รุ่นนี้สามารถที่จะล็อกหน้าจอได้ หรือว่าจะเลือกเป็นแบบปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ได้ หรือจะเป็นฟังก์ชันการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถปลดล็อกลายนิ้วมือเนี่ยบนหน้าจอเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองเทสดูนะครับ ก็ถือว่าปลดได้เร็วอยู่นะ ในส่วนของการโคลนแอปนะครับ แอปไหนที่มันรองรับนะ มันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยครับ ก็พวก Facebook Instagram พวก Line อะไรแบบเนี้ยรองรับได้นะครับ แล้วในส่วนของพวกการโคลนแอปเกมนะครับ อย่างเช่นพวก ROV Free Fire PUBG อะไรแบบเนี้ย ก็สามารถโคลนได้ด้วยนะเผื่อว่าใครมี 2 ID อะไรแบบนี้เนาะรุ่นนี้ก็สามารถรองรับได้ครับ มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้นะครับได้อัปเกรดขึ้นมาเป็น 16 ล้านพิกเซลแล้วนะถ้าเป็น Redmi Note 12 เนี่ยจะได้แค่ 13 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยได้มาใช้งาน 3 ตัว 3 เลนนะครับกล้องหลักความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลเลยนะมาพร้อมค่ารูรับแสง f1.7 นะครับกล้องตัวที่ 2 จะเป็นกล้อง ultra wide นะครับ 8 ล้านพิกเซลและกล้องตัวที่ 3 จะเป็นกล้อง macro นะครับ 2 ล้านพิกเซลเรามาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับดูซิว่าเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นโหมดเอกสารนะครับต่อมาจะเป็นโหมด 108 ล้านพิกเซลนะเผื่อว่าใครต้องการภาพที่มีความคมชัดสูงรายละเอียดเยอะอะไรแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของงานวิดีโอนะครับอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ ในส่วนของวิดีโอเลนส์วายเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate เช่นเดียวกันนะครับ มีระยะ 2x มาให้ใช้งานด้วยนะและระยะ 3x นะครับ หมวดต่อมาจะเป็นโหมดรูปถ่ายนะครับทุกคนมาดูกันหน่อย โหมดรูปถ่ายเนี่ยถ้าเป็นกล้องหลังนะครับจะปรับได้เฉพาะค่าความเนียนของผิวนะรูปแบบใบหน้าเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับมีฟิลเตอร์ต่างๆมาให้ใช้งานนะครับหลายแบบเลยไปลองเลือกใช้กันดูทุกคน แล้วก็ในส่วนของ HDR นะครับรุ่นนี้มีมาให้ใช้งานนะครับเป็นการปิดและการเปิดแบบ auto นะครับไม่สามารถบังคับเปิดได้นะโหมดภาพบุคคลนะครับมาดูกันหน่อยปรับค่าความเนียนของผิวไม่ได้นะครับแต่ว่าปรับค่า F ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความเรียบเนียนโหมด Beauty เนี่ยมันจะดีกว่านะครับโหมดต่อมาจะเป็นโหมดกลางคืนนะครับโหมดกลางคืนเนี่ยจะถ่ายได้เฉพาะกล้องหลักเท่านั้นนะครับเลนส์วายเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะ สลับมาที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับโหมดรูปถ่ายปรับอะไรได้บ้างนะครับมาดูกันหน่อยค่าความเนียนของผิวเนี่ยปรับได้นะครับตัวนี้สูงสุดอยู่ที่100ระดับนะครับน่าเสียดายนะฮะไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะจริงๆแล้วเนี่ยราคานี้ก็น่าจะปรับได้นะแล้วก็มีพวกฟิลเตอร์มาให้ใช้งานนะครับในส่วนของ HDR เนี่ยมีมาให้ใช้งานเหมือนกันเป็นการเปิดแบบ auto นะครับแล้วก็เป็นการบังคับปิดนะครับ โหมดต่อมาจะเป็นโหมดภาพบุคคลนะครับโหมดภาพบุคคลไม่สามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้เลยเนี่ยคนอย่างผมนี่เสียใจเลยนะปรับหน้าเนียนไม่ได้นะครับแถบด้านบนนะครับมาดูกันหน่อยก็จะมีอัตราส่วนภาพเส้นตารางตัวจับเวลาตัวลายน้ำนะครับหมวดเพิ่มเติมก็จะมีหมวดโปรนะครับวิดีโอสั้นพาโนรามา slow motion วิดีโอเคลื่อนไหวเร็วนะครับ มาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยครับ test มาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มนะนี่คือกล้องหลังนะครับถ่ายด้วยระยะ 2x นะ รายละเอียดความคมชัดผมว่าทำได้ดีมากเลยนะทุกคน นี่นะฮะทุกคนเห็นไหมด้ามดาบเนี่ย ขนาดเป็นสิ่งที่แบบว่าเล็กๆขนาดนี้นะครับแต่ยังคงเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนเลยนะและที่สำคัญนะครับเขาถ่ายออกมาสีค่อนข้างที่จะเหมือนจริงนะเดี๋ยวผมเอาตัวการ์ตูนมาเทียบหน่อยละกันนี่นะฮะเห็นไหมสีสันเนี่ยค่อนข้างเหมือนจริงมากเลย ส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายด้านนอกนะครับระยะ 2x เนาะก็ถ่ายได้คมชัดดีครับสีสันสว่างสดใสดีเช่นเดียวกัน ส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายดอกไม้นะครับถ่ายระยะใกล้เนี่ยก็ถ่ายได้ชัดเจนดีนะแล้วก็เบลอฉากหลังให้อัตโนมัติเลยครับส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายด้วยกล้องหน้านะครับถ่ายด้วยโหมด Beauty เนาะผมปรับ Beauty มาที่ประมาณ 70% นะครับ 70% สำหรับผมแล้วก็ยังคงเห็นริ้วรอยอยู่นะเพราะว่าผมเป็นคนที่มีริ้วรอยเยอะนะครับถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยเนี่ยก็อาจจะเนียนได้นะตัวนี้นะครับ รูปต่อมานะครับเปลี่ยนมุมมองหน่อยนิดนึงนะครับสีสันเนี่ยถือว่าสว่างสดใสดีมากนะทุกคน นี่นะครับ ถ่ายด้านนอกนี่คือชัดมาก อันนี้ถ่ายในบริเวณบ้านนะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับได้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันในเรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะรุ่นนี้นะครับได้ลำโพงมาใช้งาน 2 ตัวนะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะ รุ่นนี้นะครับยังมีระบบเสียงของ Dolby Atmos มาให้ใช้งานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขออนุญาตไปปรับแต่งเสียงสักนิดหน่อยนะครับซึ่งผมจะเลือกเสียงเนี่ยเป็นแบบเสียงป๊อปนะครับแต่ถ้าหากว่าใครไม่ชอบนะก็มีอีกหลายเสียงเลยนะครับมันจะเป็นเสียงร็อกแจ๊สคลาสสิกอะไรแบบนี้นะครับต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปนะครับเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือเพ้อเวลาห่างกันสามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ Redmi Note 13 4G นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับใครเน้นในเรื่องของการดูคอนเทนต์รุ่นนี้เหมาะเจาะมากทุกคนเห็นไหมขอบจอบางเฉียบนะครับดูคอนเทนต์ต้องบอกเลยว่าฟินมากๆนะครับส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับรุ่นนี้กล้องหลักความละเอียดสูงสุดถึง108 ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับรับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ